คันว่าพี่แม่เจ้าภาพบ่ได้เบิ่งแน่ไอ้น้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้
แล้วก็ได้บัตรพี่บ่ว่าแม่เจ้าภาพ
ฮะ
แม่เจ้าภาพบ่ได้บัตร
อยากได้บุญหรืออยากตกนรก
อันนี้คุณแม่เจ้าภาพครับพี่น้อง
ซื้อบัตร
ใจใหญ่ใจดีใจปั๊มใจสปอร์ตครับพี่น้องครับ จ้างคูณสองเลยนะครับวันนี้
กูบอกพวกเขาบอกกบกูบอกพวกมันไปเบิดหรอก
แมน
เว้ย ไอ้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 ตำรวจนี่เขาเคลียร์เคลียร์เลยไม่ใช่เหรอตอนนี้ ต้องต้องเคลียร์เขาเลยนะ ไม่มันต้องเคลียร์
ให้ป่านว่ามันมีเจ้าภาพบ่บ่น้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง ใจดีใจใหญ่อีหลี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแม่เจ้าภาพครับ สวัสดีแม่เจ้าภาพด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครคะ อังเปาหรือเปล่า
สาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงช้างจักรพันธ์ครับ
นี่แหละเจ้าภาพ ผู้ใดนี่ เจ้าภาพใหญ่
ช้างจักรพันธ์ครับ
อันนี้แม่
โอ้ยสร้างเจ้าพันเราคือบ่อ้วน
อันนี้คือแม่ของนาค
<laughs>
นี่แม่นาค
แม่นาง
คอยออก ยูทูบ อยู่เลยตี
ออก YouTube อีกแล้วช่องช้างอีกแล้ว
เจ๊ก็ออกยูทูบเจ๊
อุ้ย
ก็ออกยูทูบ
ล่าสุดช้างหุ่นซับพี่อั่งเปา
นี่ละนี่แหละเจ้าภาพใหญ่แล้วเลย
ใช่
นี่คือแม่นาคนี่แม่
อ่าข่อยงามว่ะ
<laughs> งามครับงาม
นาคเจ๊จะไปออก
มื้อนี้มื้อนี้แม่เจ้าภาพต้องงามสุด
ก็นี่แหละคนใจเงินนี่ขันโตประทายแล้วเราไปจ่ายเงิน จะมาไหนก่อนก็บ่อึดจะเงินนี่ไหนก่อน
นี่ โอ้ยเนาะ
เบียร์สิ โอเค นี่แหละเจ้าภาพใหญ่
เป็นจั่งใดแหน่ครับมื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่
มวน
ม่วนหลาย
วันนี้รถแห่เราสนุกมาก สนุกมากเลย
ครับ
แต่ว่ารถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอตองกำลังมา เอายิงไป อ่า เดี๋ยวพี่ขอขอไปเคลียร์ตำรวจก่อน
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
นี่ครับโฉมหน้าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับรู้จักรู้จักน้องช้างพร้อมพี่น้องโอ๊ยดีใจหลาย ดีใจหลายนะครับพี่น้องแสดงว่าเป็นเป็น เอฟ ซี ตัวยง ตัวยง เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะครับเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลากหลายครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพน้อยเจ้าภาพใหญ่ใจดีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ยังอีกยังอีกหลายเจ้าภาพนะครับยังอีกหลายท่านหลายงานนะครับที่ว่ามาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับญ้อนว่าเอ่อสิได้พ้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับเนาะอิหยังล่ะบัดนี้ คุณแม่เจ้าภาพเคลียร์กับอีพ่ออีพ่อตำรวจอยู่ครับ แม่นาคแม่นาคสะออนนาคโอ้อนุโมทนาสาธุนำนาคเด้อครับเด้อบุญใหญ่บุญอลังการงานสร้างนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ ฮะ แม่นสิไปซ้อมรำ มื้อแลงพ้อกันอย่างแน่นอนครับ สังทองเงาะป่านะครับ พี่น้องครับ น้องช้างสิได้เป็นเรียนเป็นตัวใดพี่น้องถ้า
เอากูเลยกูมาตามผม
น้องช้างสิได้เป็นเรียนเป็นตัวใดพี่น้องถ้าติดตามเด้อครับ เด้อ อันนี้รถแห่นาคตัว รถแห่นาคตัวเพิ่นบ่ได้แจกเด้นี่ รถแห่นาคบ่ได้แจก เพราะว่ามันเป็นรถไถรถหยังจั่งซี้แหม
เอาเพิ่นเนี่ยเพิ่นเนี่ยหนักกว่าจะมาบ่อย
แม่นหวาพู้นน่ะ ไปเบิ่งรถแห่นาคก่อน สะออน ว้าดรถแห่นาค นี่ ใช้รถไถนะครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี นะครับ ร้านค้าร้านขายด้านหน้ากำลังจับจ้องมองหานะครับพี่น้องครับกำลังตั้งหน้าร้านตั้งร้านนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่โอนะครับ ท่านได้จอยปานใด
มามากินก๋วยเตี๋ยวกัน
<coughs> ว่าโจเลี้ยงติ
วันเลี้ยงวันเลี้ยง
โอ้ย มันสิได้กินน้ำอยู่ติ มันสิได้กินน้ำอยู่ติ สวัสดีครับ
ไปเรียก รถแห่เนี่ยเรียบร้อยนะคะมื้อแรกนี้พอกันค่ะพี่น้อง
<coughs>
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเต็มวงค่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
พี่แมนมณีวันนะคะคืนนี้
มีแต่สาวใหญ่ พี่ช้าง
โอ้ยคือมืดแท้เนาะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
โอ้ร้อยยี่สิบเก้าบ่บ่บอกราคาเพิ่นผิด บอกราคาเพิ่นผิดมื้อเช้าร้อยยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อร้อยยี่สิบเก้าบาทครับบัตรกลุ่มปิดครับ อันนี้บอสโจเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลำแพนเต้ยเสดิร์ดนะครับ
ผมเอาเส้นหมี่ขาวด้วยครับ
นะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาแรงครับ บ้านไทรงามตำบลเสาเดียว
เต็มกินเลยวัน
อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เฮ้ยนี่ แดงใจไว้ไหม
แม่ขายอย่าลืมนับถ้วยเด้อ <laughs> แม่ขายอย่าลืมนับถ้วยเด้อครับถ้วยผมถ้วยหนึ่ง
ยังบ่สั่ง
น้ำตกไหลแห้งบ่ครับ
เอ่อเอาเอาน้ำไหลก็ได้
ฮะ น้ำตกไหลแห้งบ่
น้ำตกได้บ่แม่
ช่วงนี้น้ำช่วงนี้น้ำตก ช่วงช่วงนี้น้ำตกน้ำแห้งนะช่วงนี้หน้าหนาว
ใส่ถุงสิบถุงจ้าขึ้นรถตู้คันดำเลย
ป๊าดลมแรง อ่าพี่น้องครับไปขออนุญาตเข้าไป ซ้อมรำแล้วสิพาย่างไปหลังเวที ผมจะพาย่างไปหลังเวทีนะครับ แม่เจ้าภาพได้หยังกินน้อ ได้หยังกินน้อครับได้หยังกินน้อ
นะ
ได้หยังกินน้อ
กินน้ำบ่อนี่ผัดวุ้นเส้น
จ้ามาแซ่
ป๊าดปลาหมึกสิเป็นตาแซ่บ
บแซ่บ
เออเอา
แท้
แซ่บหลายอยู่แซ่บบ่
ว่าแม่งก็มี ผู้ใดเอา
แซ่บแซ่บเขาทายคลิป
ได้ที่บอกให้แล้วกินน้ำกัน
ทายคลิปเดียว
อะไรครับ
นะ
แซ่บ
ครับ
เจ้
แซ่บอ่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอากินแมงน้ำเนี่ย
<chuckles>
เอาอีหลีปลาให้
เอาแมงก็แซ่บ
อืม
แซ่บอ่ะ
ปลา
กินแห่อ้อมบ้านแม่แม่พี่น้อง
นี่ออกบ้านมาครับ
พากันหิวอะไร
ปวดขาแล้ว
ปลากินน้ำ
พี่น้องเอ้ยดนตรีกับมวนมวน
ม่วนบ่ครับม่วนบ่ม่วนบ่
ผัดวุ้นเส้น
จ้ามวนหลายมวนจนลุกบ่ไหวแล้ว
มื้อแลงสอดแจ้ง
นะ
มือแรงอีกโอ้
พูดแล้วเออ
ชีวิตแม่อยู่อยู่หม่องใดข้างกันแท้วะ
นะ
ฮะ ชีวิตแม่อยู่ข้างกันแท้วะ
อันนี้เพิ่นออกสังกะสีซื่อๆแล้วมันเป็นยังไงครับเก็บบัตรบ่
เพิ่นว่าเก็บบัตรละร้อย
อืม อืมบัตรละร้อย
เอาเงินเอาเงินเฮ็ดบุญนะเอาเงินออกจาก
เอาเงินเฮ็ดบุญพี่น้อง
ศาลาการประเรียน
ศาลาการประเรียนนะครับสะอ่อนสะอ่อนหลาย
อืม เจ้าภาพเพิ่นจ้างมาเพิ่นก็เลยเอาเงินหาเงินของวัดนะ
ครับผม
อยากช่วยทำบุญกันนะ
ครับ
ก็ได้บุญสองต่อ
ครับ
หาบุญสองต่อสามต่อไปเออช่วยกันเฮ็ด
ครับ ครับ
อยู่บ้านมันไหน
อ้าวบ่แม่นสิได้กินอยู่บ่บัดนี้
เราลบลบเราเลยล่ะ
หานี่กินแล้วล่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาผมมาผม
เดี๋ยวไปส่องมองหาแนวกิน <laughs> อุ๊ยโรงครัวเอาแล้วกินก็หลายหลายพี่น้อง นี่ ต้อนรับขับสู่นะครับหมอลำนะครับพี่น้องครับแล้วก็แขกแขกผู้มาเยือนนะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับฝากกดติดตามด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอุ๊ยพู้นน่ะ เดิน เขาจะไปหาซ้อมรำครับพี่น้องครับ